ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ แนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศวิหาร ธรรมกถาครั้งที่ 18 แสดงเมื่อ 9 ตุลาคม 2504 สรุปเข้าทุกขันธ์ ขอให้ทุกๆท่านประมวลจิตเข้ามากำหนดดูที่ตนเอง ให้มีความรู้อยู่ที่ตนเอง เมื่อฟังคำอบรมก็ฟัง นำมาตรวจดูที่ตนเอง เพื่อให้เห็นธรรมะที่ตนเอง ไม่ใช่เห็นธรรมะในภายนอกตามเสียงที่ฟัง รู้ธรรมะตามเสียงที่ฟังเป็นสัญญา รู้ธรรมะคือความจริงที่ตนเองเป็นตัวปัญญา ฉะนั้นในบัดนี้ก็ให้รวมจิตเข้ามาดูที่ตนตั้งแต่ส่วนหยาบจนถึงส่วนละเอียด ดูการหายใจที่ทุกๆคนหายใจเข้าหายใจออกอยู่ หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ ดูอิริยาบถว่าบัดนี้กำลังนั่งอยู่ ดูอิริยาบถว่าบัดนี้ได้วางมือวางเท้าและทรงตนอยู่อย่างไร ตรวจดูสกลกายทั้งสิ้น เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ซึ่งมีหนังหุ้มอยู่รอบนอก ประมวลลงในธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม และอากาศ ส่วนที่แข็งแข็งก็เป็นปฐวีธาตุ ธาตุดิน ส่วนที่เอิบอาบก็เป็นอาโปธาตุ ธาตุน้ำ ส่วนที่อบอุ่นก็เป็นเตโชธาตุ ธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหวก็เป็นวาโยธาตุ ธาตุลม ส่วนที่เป็นช่องว่างก็เป็นอากาศธาตุ ธาตุอากาศ นึกตรวจดู ถ้านำปฐวีธาตุ ธาตุที่แข็งแข็งออกเสียให้หมด ก็จะปรากฏอาโปธาตุ ธาตุที่เอิบอาบคือธาตุน้ำ เช่น โลหิตจะไหลไปมาอยู่ทั่วสรรพางกาย หรือจะนำธาตุน้ำออกให้หมด ก็จะปรากฏแต่เตโชธาตุ ธาตุที่อบอุ่น กำหนดดูความอบอุ่นที่มีอยู่ทั่วสรรพางกาย หรือจะนำเตโชธาตุออกให้หมด ก็จะปรากฏวาโยธาตุ ธาตุลม เช่น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก กำหนดให้แผ่ซ่านไปทั่วสรรพางกาย มีแต่ลม เมื่อเอาธาตุลมออกเสียอีก ก็จะเป็นอากาศธาตุ คือเป็นช่องว่าง ร่างกายนี้ถ้าเหลือแต่อากาศธาตุ ก็จะเป็นความว่างทั้งนั้น เดิมเมื่อก่อนมาก่อกำเนิดเกิดขึ้นก็เป็นความว่าง ในที่สุดก็จะกลับเป็นความว่างไปตามเดิม คราวนี้เมื่อนำเอาธาตุต่างๆมารวมกันเข้า จึงกลับมาเป็นสกลกายทั้งสิ้น ซึ่งมีเวทนาความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือไม่ทุกข์ไม่สุข และเป็นที่อาศัยของจิตใจ เวทนานั้นก็ปรุงจิตใจ คือถ้าเป็นสุขเวทนาก็ปรุงให้เกิดชอบ ถ้าเป็นทุกขเวทนาก็ปรุงให้เกิดไม่ชอบ ถ้าเป็นอุเบกขาเวทนา คือไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ปรุงให้สยบติดอยู่ อันเป็นอาการของโมหะ ความหลง จึงดูเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง ถึงจิตใจที่มีอาการชอบ มีอาการที่ไม่ชอบ และมีอาการที่สยบติดอยู่ในสิ่งทั้งหลาย ดูจิตใจในบัดนี้ให้รู้ว่าเป็นอย่างไร เมื่อดูให้ซึ้งเข้าไปก็จะเห็นส่วนผสมของจิตใจ คือจิตใจเป็นส่วนหนึ่ง และความชอบความชัง หรือความหลงเป็นอีกส่วนหนึ่ง ผสมกันอยู่ติดกันอยู่ ส่วนที่มาผสมอยู่ในจิตใจนั้นเป็นตัวนิวรณ์ คือเป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตดำเนินไปในความดีที่สูงขึ้น แม้แต่จะรวมใจเข้ามากำหนดดังที่กล่าวมาโดยลำดับนี้ ส่วนที่มาผสมอยู่ในจิตใจนั้นก็จะคอยชักออกไปข้างนอก ฉะนั้นก็กำหนดดูให้คอยรู้ทันเครื่องที่จะชักจิตใจออกไป โดยตั้งสติกำหนดอยู่ที่ทางเข้ามาของเครื่องชักใจเหล่านั้น คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางมนะคือใจ ทางที่เก็บเรื่องทั้งหลายไว้มากก็คือทางมนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยกำหนดตัวมนะคือใจของตนนี้ไว้ให้ดี และคอยดูให้รู้ไว้ก่อนเท่านั้น ยังไม่ต้องไปบังคับจิตใจไว้อย่างไร เพราะถ้าไปบังคับบีบคั้นจิตใจก็จะเกิดความเหน็ดเหนื่อย อึดอัดรำคาญ เพราะฉะนั้นลองปล่อยจิตใจให้เป็นไปตามที่จิตใจปรารถนา แต่ว่าให้คอยมีสติติดตามดูอยู่ คอยดูว่าจิตใจออกไปอย่างไร อะไรมาผูกมาดึงจิตใจให้ออกไป กำหนดดูอยู่ดังนี้ก็จะมีความรู้ทันต่อเรื่องทั้งหลายที่เข้ามาฉุดชักจิตใจ เรื่องทั้งหลายนั้นเข้ามาฉุดชักจิตใจออกไป ทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้าง ทางมนะคือทางใจเองบ้าง จิตใจจึงฟุ้งซ่านไปอยู่โดยรอบตัว ไม่รวมอยู่เป็นจุดเดียวได้ แต่ก็ไม่ต้องไปบังคับ คอยดูให้รู้ แต่ว่าต้องรู้ให้ทัน เมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจก็จะเชื่องเข้ามาเองจนถึงสงบ เพราะว่าจิตใจนี้เป็นธาตุรู้ คือมีความฉลาดเป็นพื้นเพอยู่ในตัวเอง เมื่อคอยกำหนดอยู่ให้จิตใจมีโอกาสที่จะเกิดความรู้ของตนเองขึ้นได้แล้ว จิตใจนี้ก็จะเกิดความรู้ขึ้นเอง ไม่ต้องไปใส่ความรู้ให้แก่จิตใจ เพราะจิตใจเป็นตัวธาตุรู้ ซึ่งมีพื้นเพฉลาดของตัวเองอยู่แล้ว เมื่อคอยกำหนดดูอยู่ให้จิตใจเกิดความรู้ของตนเองขึ้นได้โดยลำดับดังนี้ สติก็จะยิ่งตั้งมั่น จิตใจเองก็สามารถที่จะวิจัยคือเลือกเฟ้นให้รู้ภาวะของจิตใจ ให้รู้เครื่องประกอบที่มีอยู่ในจิตใจ และให้รู้ทางมาของเครื่องประกอบทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อกำหนดเข้ามาโดยลำดับจนจิตใจสามารถที่จะวิจัยธรรมะในตนเอง หรือในจิตใจเองได้ดังนี้ ก็แสดงว่าจิตใจสามารถที่จะอ่านธรรมะ คือความจริงภายในได้แล้ว อันนี้แหละคือโพชฌงค์องค์ของความรู้ ต่อจากนี้อ่านธรรมะบทต้นของพระพุทธเจ้า คือทุกขสัจจะ ความจริงคือทุกข์ อ่านไปตามสัญญาคือความจำตามพระพุทธศาสนา คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก่อน ว่าทุกขสัจจะ ความจริงคือทุกข์นั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงชี้แจงไว้กำหนดว่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ นี้เป็นสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงว่า ความโศกเป็นทุกข์ ความคร่ำครวญเป็นทุกข์ ความไม่สบายทางกายและจิตใจก็รับเอามาเป็นทุกข์ ความไม่สบายทางใจเป็นทุกข์ ความคับแค้นเป็นทุกข์ ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงให้กำหนดว่า ความประจวบกับด้วยสิ่งทั้งหลายซึ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งทั้งหลายซึ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้กำหนดเข้ามาอีกว่า ความปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์ เมื่อกำหนดดูทุกขสัจจะ ความจริงคือทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ตามสัญญาดังนี้ ก็ลองพิจารณาดูต่อไปว่า เราทุกๆคนได้เคยประสบความทุกข์เหล่านี้มาหรือไม่ เกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ เกิดเป็นทุกข์นั้นก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นทุกข์อย่างไร แก่เป็นทุกข์นั้น ถ้ายังไม่แก่ก็อาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าได้แก่มาโดยลำดับ ร่างกายทุพพลภาพลงก็อาจจะรู้ ตายเป็นทุกข์นั้นเมื่อยังไม่ตายก็ยังไม่รู้ แต่ก็กลัวตาย ไม่ปรารถนาความตาย ส่วนความโศก ความคร่ำครวญเป็นต้นนั้น ทุกๆคนก็จะเคยประสบมามากบ้างน้อยบ้าง และต่างก็จะรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ คือเป็นความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ก็เป็นอันว่ายังไม่ประสบในความจริง คือทุกข์ได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะเกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์ ตายเป็นทุกข์ ฉะนั้นก็ควรจะต้องพิจารณาให้เข้าใจก่อนว่าเป็นทุกข์อย่างไร ทุกข์ตามสภาพนั้นคือตามสภาพตามธรรมดาของเบญจขันธ์ อันรวมเรียกว่าสกลกายอันนี้ เบญจขันธ์ได้แก่กองทั้งห้า ได้แก่รูปขันธ์ กองรูป คือรูปกายนี้ เวทนาขันธ์ กองเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข สัญญาขันธ์ กองสัญญา คือความจำได้หมายรู้ต่างๆ สังขารขันธ์ กองสังขาร คือความคิดปรุง หรือความปรุงคิดต่างๆ วิญญาณขันธ์ กองวิญญาณ คือความรู้สึกเห็นรูป ความรู้สึกได้ยินเสียงเป็นต้น รูปก็คงเป็นรูป ส่วนเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรียกว่าเป็นนาม คือเป็นอาการที่จิตอาศัยรูปน้อมออกไปรู้ รู้เห็นรูป ได้ยินเสียง เป็นต้น ทีแรกก็เป็นวิญญาณ รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็เป็นเวทนา รู้จำก็เป็นสัญญา รู้ปรุง หรือว่าปรุงคิดก็เป็นสังขาร ย่นลงจึงเป็นนามรูป หรือว่ารูปนาม นามรูปนี้ก่อกำเนิดขึ้นเบื้องต้นก็เป็นชาติ เมื่อก่อกำเนิดเป็นชาติขึ้นแล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับ นี้เป็นชรา ในที่สุดก็แตกสลาย เรียกว่าเป็นมรณะ ความตาย เพราะฉะนั้นเมื่อสรุปลงแล้วเกิดแก่ตายก็คือว่าเกิดดับ เบื้องต้นเป็นเกิด ลงท้ายก็เป็นดับ นี่เป็นธรรมดา เพราะธรรมดาเป็นดังนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้เรียกว่าเป็นทุกข์ ที่แปลว่าเป็นสิ่งที่คงอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เกิดจนถึงดับ ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปในระหว่างจากเกิดถึงดับก็เรียกว่าชรา อันนี้แหละเป็นตัวทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ ที่ทุกๆคนผู้เกิดมามีนามรูปจะต้องประสบ ปุถุชนก็ต้องประสบ พระอริยบุคคลก็ต้องประสบ แต่ปุถุชนหรือคนสามัญทั่วไปนั้น ได้มีความยึดถืออยู่ในนามรูปว่าเป็นเรา ว่าเป็นของเรา ว่าเป็นตัวของเรา เมื่อมีความยึดถืออยู่ดังนี้ นามรูปก็เป็นทุกข์ไปตามธรรมดา บุคคลจึงรับเอาทุกข์ของนามรูปนั้นมาเป็นทุกข์ของจิตใจ จึงได้เกิดความโศก ความร่ำไรรำพันขึ้นเป็นทุกข์ทางจิตใจ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสรุปความทุกข์ทั้งสิ้นลงที่เบญจขันธ์ หรือรวมเรียกว่านามรูปดังกล่าวมานั้น แต่ว่าถ้าปล่อยวางความยึดถืออยู่ในนามรูปของตนได้ นามรูปก็ต้องเป็นทุกข์ไปตามสภาพ ตามธรรมดา คือเกิดแก่ตาย หรือรวมทั้งเจ็บด้วย แต่ว่าไม่ยึดถือไว้ ผู้ไม่ยึดถือนั้นก็ไม่โศก นามรูปก็เป็นทุกข์ไปตามสภาพเท่านั้น เหมือนอย่างนามรูปของพระอริยบุคคลทั้งหลาย แต่ว่าสามัญชนนั้นได้มีความยึดถือเอานามรูปนี้ไว้ จึงได้ปรุงทุกข์ มีโศกเป็นต้นให้เกิดขึ้นแก่ตน คือว่าตัวของเราเองปรุงความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราเอง คือจิตใจของเราเองที่ประกอบด้วยอุปทาน คือความยึดถือนี้ปรุงความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่จิตใจ โศกก็จิตใจเราเองปรุงขึ้นแก่จิตใจ ความคร่ำครวญก็จิตใจของเราเองปรุงขึ้นให้แก่จิตใจ ทุกข์กายที่มีเป็นธรรมดา แต่ว่าจิตใจก็ไปรับเอามาปรุงให้เป็นทุกข์ของจิตใจ ความไม่สบายใจ ก็จิตใจของเราเองไปปรุงให้เป็นทุกข์ขึ้นแก่จิตใจ ความคับแค้นก็เหมือนกัน จิตใจของเราเองไปปรุงให้แก่จิตใจ ความปรุงอันนี้แหละเรียกว่าเป็นตัวสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิด ซึ่งเนื่องมาจากวิญญาณ เวทนา และสัญญาประกอบกัน เพราะฉะนั้นนามคือจิตที่น้อมออกไปรู้ หรือรับรู้นี่แหละเป็นตัวปรุงทุกข์และเป็นตัวความทุกข์ใจทั้งสิ้น ไม่อื่นไปจากนาม และก็ต้องประกอบอยู่กับรูป เพราะฉะนั้นนามรูปนี้เองจึงเป็นตัวทุกข์ตามสภาพที่หมายความว่าคงอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องเกิดดับและเป็นตัวความทุกข์ใจด้วย เป็นตัวผู้ปรุงทุกข์ใจด้วย คือเป็นทั้งตัวผู้ปรุงทุกข์ใจ และเป็นทั้งตัวทุกข์ใจ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสย่อทุกข์ทั้งสิ้นลงที่นามรูป หรือที่ปัญจขันธ์ ขันธ์ทั้งห้า แต่จะปรุงทุกข์ใจขึ้นก็ต้องหมายถึงว่าเป็นนามรูปที่ยังประกอบด้วยอุปทาน คือความยึดถือว่าเป็นเรา ว่าเป็นของเราอยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้กำหนดดูทุกขสัจจะ ความจริงคือทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ จำแนกออกแต่ละข้อ แล้วก็รวมลงที่นามรูปหรือปัญจขันธ์ คือรวมลงที่รูปกาย และรวมลงที่จิตที่น้อมออกไปรับรู้มาปรุงเป็นทุกข์เข้าไว้ ดูให้รู้ตามความเป็นจริงอยู่ดังนี้ ก็จะได้ความรู้ในทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ของพระพุทธเจ้า และเมื่อดูอยู่ให้เกิดความรู้ตามสัญญาก่อน ก็จะได้ความรู้ที่เป็นตัวปัญญาขึ้นโดยลำดับ และจะรู้สึกว่าทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่เป็นของที่น่ากลัวน่าเกลียด แต่เป็นความจริงที่ควรรู้ควรเห็นควรเข้าใจ เมื่อรู้เห็นเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ ก็กลับจะทำให้ตนเองเป็นสุขขึ้น สงบขึ้น เพราะทำให้มีความรู้เท่าทันต่อความทุกข์ ไม่หลงปรุงทุกข์ขึ้นแก่ตนเอง ทั้งที่ไม่ชอบความทุกข์ เมื่อไม่ปรุงทุกข์ขึ้นแก่ตนเอง ทุกข์ก็จะน้อยลงไป จึงเป็นความสุขความสงบแก่ตนเอง 9 ตุลาคม 2504 กลับมาติดตามรับฟังแนวปฏิบัติในสติปัฏฐาน ธรรมกถาในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จักอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ